จ้างคนซะบ่ ฮะ
อืม
ได้จักคน ฮะ เออโอ้น้องสาวข่อยมาดำนาเจ้ดำพี่น้องสบายดีท่านผู้ชม
บักขอดแม่ บักดำ
ได้แนวแซ่บมาผากเจ้ดำพี่น้องเอา
สบายดีพี่น้อง
เฮ้ยมึงคือจ่อยลงเลย
โอ้ จ่อยแน่ๆเนาะบ่จักเลี้ยงงัวบ่จักแล่นหันแล่นนี่
อันนั้นอันนั้นคนป่วยนะ
อืม
มันป่วยมันคือว่าแหวะๆอยู่
โอ้ยสามเทื่อสี่เทื่อขึ้นมา
แล้วมันจะไปเฮ้ย ดำ กูว่ามันนั่นมันยืดห่างมันมันจังแล่นหัน <laughs> มันยืดห่างมันจังแล่นหัน
นี่สิมาอยู่ห่าง
หางมันบ่ได้หายได้ห้องติซะ
อืมมันจะหายไปก็เล่นอยู่
มันบ่มีตีนอันนี้
ว่าไก่
ใหม่มาก บ่มี
ขี่น่ะลายอยู่ติขี่น่ะ ฮะ
จนลง
แต่ละเถื่อหันได้
จนลงทรงโลเลย แม่ก็จะว่าอุ้เนาะ
ล่าสุด
แม่เอาไปวาน
สิเริ่มดำหน้าละผัดเป็น สิหอบไปหาหมอสิไปนอนโอ้กูบ่อยากเว้านะสูสูอย่าให้กูเผาเหอะ กูสิเว้าในนี่ซะอย่าให้กูเผาเหอะอันโรงหมอหม่องสิไปนะ
ไปนอนจะคืนสองคืน
อย่าให้กูเผาถ้ากูเผาแล้วมันจะเจิง กูไม่อยากพูด
มีปลานิ่นเยอะ
หันมาหาเถาด้วยค่ะพังพังพังเถาสิถาม นะว่าบ่ฮู้เรื่องซ้ำ จนหยอด
ไกลไกล
หาม หันมาพี่เถาสิถาม
ได้น่ะเขามีเงินนะ
หันมาพี่เถาสิถามนี่โอ้ย หำเป็นหยังเกาะ มันบ่เว้านำซ้ำ มึงเป็นหยังเดียวนี่นะคือบ่เว้านำกูหันมาพี่มาเอาเงินนี่ หำ โอ้ เออ บ่ฮู้แล้วพี่น้องเอ้ยหายแล้ว ว่าบ่ฮู้เรื่องซ้ำ ทุกกินข้าวเช้าเลย หายกูซ้ำ โอ้ย หึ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 ขั้นแขว
นี่รถนะ ใช้อันนี้ เห็นบ่มีขี้
อัน ผู้ชายน้อยสองคนน่ะมึงอ่ะ
นี่เอาตัวนี้
ไผ
คือสิแม่นหายกูว่าบ่จัง อีแม่ว่าอีแค่ว่าอีแม่ก็ว่านี่ก็ บ่ได้เว้าหยังแล้วมีแต่บอกว่าอันด้านหน้าจะโตจะใส่หน่อยไรเด้อ
โอ้
หน้าของไผคืออะไร
อ่ะก็บอกต้นเฮ้ยใส่หน่อยใส่ลายดำหางน้ำถี่ฮะก็ต้องบล็อกมันบ่
อืม โตจะใส่น้อยไรเด้อว่ามันก็อื้อ
ได้ได้
ปักสามกองเลยซึ่ง เดี๋ยวมาหากัน กูเลย โตก็จะซึ่งดูแลตีว่ะแม่น้องดำแล้วว่ะโอ้ยว่าพื้นผู้บ่าวว่าพื้นผู้บ่าวกับปากว่ามือดำก็ได้
อืม
บัดเลยพอพักกันขึ้นมือ
อืมแล้วเรือจะคนนี่นะ
เรือสอง
เออก็อย่างมัน นี่เรือแม่บักดำกับอีมุย
อืมก็อยาก
อืมบักมุมบักงัวบ่ บักมุมบักงัว
แล้ว
อีมุยใช่บ่เดี๋ยวนี้
อืม
เออเขาก็บ่ทันได้น้ำได้ในเนาะ
ความเสียหน้า
งัว
หึ หึ
หัว
เอาผัวอีกแล้วตาย เผาน้องอีกซะก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> กูเลยไปประกาศกูว่าน้องกูโสดโสดทั้งเอื้อยทั้งน้อง เอาบ้านได้อีแหละ
เนี่ยของไผ่กินได้
โอ้ยมามาสิลงไปเบิ่งหน้าน้องสาวอีกก่อน ยังก่อนเนี่ย เออเกลือแร่นะ
ไกลเมื่อปลาเด้อ
บอกกินนะเกลือแหละเกลือเลิกกันเลย
เอาขี้กระนวดให้มันกินคือหมักหยากแท้
อันว่าฉะนั้นยังให้ก็ให้เลยเฮ้ยเนาะเฮาก็บอกธรรมดาเฮ้ยเฮาก็บ่ได้ให้
อืม อืม
เฮาก็โตก็จะซึ่งละตีว่ะแม่น้องดำนะว่ะ
อืม
กำลังว่าพื้นผู้บ่าวกำลังพังอยู่
อืม
อันปากว่ามือดำก็ได้ปักลงสามกกหน้าน้อยๆนะ
กูมาแวะซื้อกาแฟอยู่เฮือนหัวหน้า อันหัวหน้าว่าเจ้ดำจ้างคนงานได้สี่ห้าคนว่าซะเอออลีติเฮ้ยกูบ่จักไว้ไปก่อนว่ะ
คือเพิ่นนั่นแหละแล้วบ่ดำตะกะสามตา
แล้วแล้วขึ้นแล้วกินข้าวนะ กินข้าวในกระท่อม
ของดำแต่คืนนี่ว่าซั่น
ปลาละ อีต่วนก็มาป่ะฮะ
อืม
ตายนะอีต่วนนี่ <laughs> ปลาละไป
ทำบอกไป
ได้กาแฟมาให้เจ้ดำพี่น้องเพราะเอาตอกเพิ่นเมื่อมัดก้า เอาตอกเพิ่นเมื่อมัดก้าแล้วเอากาแฟมา ให้เพิ่นกิน อยากได้กาแฟเพิ่นว่า แม่น้ำมัน
มาไก่กะ
กูสิบ่ได้จูงขึ้นมาซะบ่นี่ มันกูเบิด อย่ามาให้นำมาแล้วเลยกูอยากเว้านำก็บ่เว้านำกู <coughs> บักเสือ หามตีกันตอกแตกตอกแตกอยู่ อ่ากะเขาอะไร อ่าสะสะออนตะกะเนาะซูบ่มีหยามียู เสือเสือ มันเห็นหนทางเลยเด้อหล่ะมันเห็นเลย นี่เอามาได้สามสองสองสองคนคือได้สี่ มาจ้างเอามาได้สองคนคือได้สี่ บ้านได้มาดำนานะ เจ้ดำจ้างคนงานบ้านน้องสโน บ้านน้องซีโนบ่ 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 น้าไซอันเอาน้องเคยกูมานำอยู่บ่ คือบ่เอามาให้เบิ่งแน่ โอ้ย ยามได้สิให้เบิ่งเฮ้อ
งานก็บอกในตีเพิ่นว่า มีการมีงานก็บอกในตี
เพิ่นว่า โอ้ยอยากเห็นหน้าเด้เนาะรออยู่
รอ
อืม
พอเลือกอยู่ได้
เออเออ เอาให้มันอยู่เด้อบัดนี้นะเด้อ คันมันสิไปก็ผูกมันไว้ อย่าให้มันไป โพดโพเลยนะนี่ มันบ่โพดธรรมดา อุตส่าห์ว่าเว้าในคลิปว่าเออน้องสาวข่อยก็โสดน้องชายก็โสดมาแล้วเพราะว่าหลักเอาแหละ <laughs> อย่ามาเว้านะ
ได้การได้งานเอิ้นกันในตี ยังเอ้ยยังยัง
อืมยังเออเอาซะนะ
เที่ยวซื่อ
เออเออเออเอาตามนั่นแหละ
ๆความจริงได้นี่
ความจริงอืม สู้สู้บ่มีน้ำดำบ่นาง บ่ทันดำจากต้นบ่ กูโทรหาบักมุมว่านี่มันบ่มันมันบ่เปิดเน็ต กูเลยว่าแสนมาไทยหน้าให้ โอ้ยซ้ำพ่อหั่นแหละ กูเลยโทรหามีสมอยอยู่ คนงานเจดำพี่น้องบ่แม่บักคอด เจดำหัวผู้สาวสองคนน่ะเมื่อ เออ บักคอด โอ้บักตาเน่ามึงเอ้ยกูเราบ่จือ นึกว่าไปหอบที่หอบแดนยังมาดำหน้างอกๆอยู่
ไปใส่ เจะไปใส่
อืม ยังบ่ได้มึงสิไปไทยอีกนะ บ่พ้นตกมื้อน่ะบ่มีน้ำติแม่บักดำ
สบายดีพี่น้อง
มันบ่เติ่งทั้งผ้าบ่ มันบ่ตรงทั้งผ้าบ่ให้หน้าน่ะ <laughs> บ้าบ่ออกแทกกำลังสิจูบน้ำ ไปยืมเอาทรายใดเข้าพ่อบ้านไปนำเอาทรายใดฮอบที่ไปยืนเขาก็มายืมเอาของเราไป ห้องพ่อบ้านแบะพ่อบ้านเลิศ ถ้าบ่ได้ดำก็มาเอิ้นไปแล้ว
เฮ้ย น้องก็อย่ามาเฮ้ยไปเต้นกระแส
<laughs>
ไปได้ตามเถียงแล้วสมุย
สายวัน วันนี่นะ
มื้อนี้ เพิ่นอันเพิ่นอยากอันเพิ่นอยากได้แนวหนึ่งแนวน้อง
ไผอยากได้นะ
มาไป
ไผอยากได้นะ อีมุยนะมันอยากได้หยัง
อยากได้ค่ะ
โอ้ยกรุณาไปเอาโลดเด้อ เออ
ขาวลายเนี่ย
อยากปะสิให้เอื้อยเอาไปหายังเฮิงแล้ว เอาไปปลูกกับไปขุดเอาเองโลด
พูดเอามาปลูกยังติดมาเลยนะ
โอ้ยพระเจ้าก็กี้แม่ไผมาดำนานี่แหละ อืม
ดูดน้ำได้มื้ออื่นจังหาเราไปเอา เฮ้ยเฮ้ยไปคืนนี่ไม่ได้ตอบได้ ตอบไปมีแต่ผู้บ่าวตอบ
เจ้านะ เออเออ อายุจักปีแหละ ผู้บ่าวเพิ่นนะ
หลายเลยได้คนบ่
ผู้บ่าวสด หรือพ่อห้าง
เป็นบ่าว
เออเอาพ่อห้างให้แล้วมันจังข้ามจังคูณ <laughs> บักคอด <laughs> โอ้ย บักยิ้มก็หัวอีกได้บักยิ้ม มึงเห็นที่มันผู้บ่าวสามุยนะ หล่ออยู่ มายิ้ม ฮะ ตายบักขอดมึงบ่คือบ่เอาน้องกูบ่ นั่น อืม แล้วการมึงคือบ่เอาน้องกูซะบักขอด
บ่แล้ว
โอ้ย
ไหน
เอามันสิแต่งเอามึงนั่นน่ะ
ไปแต่งเลย
เออ อืม
เจ้า
โอ้ได้ลายให้แล้วเนาะได้สามสามหลอง ให้ใหญ่นี่ก็ครึ่ง
โอ้
ยามันแล้วมัน
ให้หัวกระดาษ แม่ เดี๋ยวไปพูด
เอาปลาตอดกับมัน นั่งมุยเด้อไปดำ
บ้าเขาอีดำก็สิจ้างต่อแล้วปันสิเบิดกะ
เอาพออีดำอ๋อมันก็เบิดกะเลยมัน
บ่เบิดกะบักหลายๆกะจักร้อยใคร
มันสิบ่เหลือ มึงหายเอาเสะๆมาสิบ่เหลือน่ะ สองร้อยปลาย
อย่าให้บอกเด้อสามอื่นมาโลดมีน้ำนะ
เอาจะคนบอกเด้อเอาจะคน สามนี่บ่สามบ่
อืม ดำน้ำลกน้ำใด
เอาหลายๆเลยไปย่างน้องสาว
ตาหนึ่ง
เพราะว่า
งามเลย
ดำน้ำลกน้ำเพราะว่า กะเฮาสิย่างประมาณร้อยเจ็ดแปดสิบ
บ่เฮ้ย มื้อนี้สั่งเจ็ดคนมื้อนี้นั่น
โอ้ยบ้านน้องซิโน่เพิ่นเป็นแนวนี้เนาะ
เพื่อนเต้มาสี่
เออ เออ สั่งเจ็ดได้สี่
เจ็ดน่ะก็เจ็ดเพื่อนมันหา
น่าใช่บักดำนะกูเห็นแวบๆสู ฮะ
ไอ้คน
ถ้าอันเข้ามาน่ะหาหกคนก็เอาบ่ถึง
ดูดน้ำอยู่ห้วย
บัดเป็นแนวนี้
เฮ้ย เอาหกเนาะ หกบ่
อืม
ไปไหน
ชัวร์นะว่า <laughs> ดำไปดำมาถ่วงหัวขี้กัน <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย คนงานเจ้ดำนี่บ่ไหว บ่ไหว ดำนาผัดไปซ้ำหูขี้เขา พี่น้องเอ้ย โพดโพอีหลีได๋ เฮ้ย ตวน ล่าสุดเจ้ดำเพราะว่าสิให้อัน ให้อันหอบหลานกับลูกกับลูกเขยลูกสาวไปนอนโฮงหมอ เจ้ดำ อืม สูนี่เบิดเวียกคักเนาะ อยู่ดีกินบ่แซ่บอยากไปหาหมอ นั่นแหละยังว่า อะไรบ่แดดผัดฮ้อนเนาะ
มาเว้าหาเจ็ดคนยังได้สองสาม
<laughs> โอเคเด้อเสอเด้อ คันแนวนั้นน่ะ มาเก็บ ลงเก็บเอาหอยมาต้มไว้ไหม
เอาเด้อ ตัวเจ้าเก็บเบิด
อืม น่ะไสหอยน่ะ ลงไปเก็บเอาโลดลอย อะโกย นึกว่าลวงหลาย เอาถุงยางน่ะลอย ถุงยางก็บ่มี น้ำพาย เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เบิดน้ำพายแล้ว คันกล้าเหลือก็สิดูดอยู่ห้วยต่ออยู่ว่าซั่น บักไก่ก็พอบักไก่
เขาให้นอนได้มื้อวานนี่
สูไปโฮงหมอพู้น
แม่เขาไป
ไปแนวใดน่ะ
สองคนเขานั่นแหละ
ไปปากซ่องพู้น ป้าเถ เขาเลยให้นอน แน่ เขาเอายาเอาหยังให้กินก็บ่ลงบ่ ก็ยังขี้คือเก่า เออ
ไปสองคนเขานั่นแหละ
บักดำ ไปดำนาให้กูเด้อมื้ออื่นน่ะ
บ่ไหว
คันดำน่ะบ่ไหว ดำ
คันคาดไถเด้
ได้อยู่
เออ ไปเด้อ สาคาดไถ ซ่อยพ่อแท็ก ยินบ่
กูสิบ่ได้ไปดอก
โอ้ย กูสิตีลูกอีน้อยนี่แหละ มึงเบิ่ง